ศักดิ์ศรียุทธกิจป้องกันแชมป์มินิฟลายเวทกับวงกตลูกพระบาทศึกวันมวยไทยพุธที่ 6 ตุลาคม 2536 ที่เวทีราชดำเนิน มวยป้องกันแชมป์นี่ก้มหน้าไหว้ครูไม่ต้องเห็นหน้าก็รู้ครับกางเกงสีแดงต้องเป็นแชมเปี้ยน เขาให้เกียรติ แชมเปี้ยนอยู่มุมแดงในวันชกป้องกันแชมป์ครับ มีเข็มขัดคาดเอวนี่กรรมการให้คะแนน2ท่าน3ท่านบนเวทีห้ามอย่างเดียวครับกรรมการชูชาติก้าวกิจซับมือว่าชกได้ กางเกงสีแดงครับมวยบุรีรัมย์อำเภอเมืองครับศักดิ์ศรียุทธกิจแชมเปี้ยนนะครับ อายุ 24 กางเกงน้ำเงินนั้นวงกตลูกพระบาทศิษย์รักของเฮียน้อยนี่ลูกพี่ของกางเกงแดงครับ เสียประยุทธ์ ขึ้นมานี่ผู้ชมให้กางเกงแดงได้เปรียบ19ครับเพราะแหมกระดูกชื่อชั้นดีกว่าแยะครับ อายุ 24 ส่วนผู้ท้าโอ้โห กรรมการให้โอกาสครับไม่นับครับลุกเร็วเป็นมวยสากลต้องนับเฮียน้อยลูกพี่ของคนที่หงายเก่งไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับลูกพี่ของวงกตในมวยบ้านมีลพบุรีครับแต่ว่าหัวหน้าคณะนั้นอยู่สระบุรี นี่เป็นรองแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งครับ ขึ้นมานี่เป็นรองนะครับ หมดยกที่สองโดนต่อยเมื่อสักครู่นี้หงายท้องเลยครับ ดูครับ ศักดิ์ศรีเตะซ้ายแล้วก็นี่ครับโอ้โหลูกนี้ มวยสากลยังไงก็ต้องนับแบบนี้ครับหงายท้องแบบนี้แต่มวยไทยเขาให้โอกาสกัน เสียประยุทธ์ครับบอกว่าให้โยกโยกให้เขาออกก่อนคอยจังหวะสอง นี่ฝั่งนี้ก็ประยุทธ์เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นประยุทธ์วุฒิโสภากรลูกชายเฮียน้อยมาสอนครับบอกให้ออกข้าง หมดยกที่สองครับเสมอไหนเสมอกัน ยกที่สามครับอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้กางเกงสีแดงนั้นเป็นแชมเปี้ยนน้ำเงินนั้นผู้ท้าชิง เสียงปี่กลองวันนี้เร้าใจจริงๆ เสื้อเหลืองข้างล่างนั้นทีมกองเชียร์ของกางเกงน้ำเงินครับ วางแข้งคนละดอกเอาแล้วครับเบิ้ลไปอีกทีหนึ่ง แหมดูแล้วยังไม่มีวี่แววว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับเหงื่อยังไม่ค่อยทันซึมเอาแล้วครับโอ้โหลูกนี้หมัดก็หมัดแต่ว่าศักดิ์ศรีโดนก่อน อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้กางเกงแดงแชมเปี้ยนกางเกงน้ำเงินผู้ท้าชิงเดินจิ้มแล้วสดกว่าหนุ่มกว่าครับอายุ18เอาแล้วครับวางแข้งเดินแล้วครับถีบนำ สัดแข้งเขี่ยข้างล่าง เอาแล้วครับเดินเหมือนเดิม ศักดิ์ศรียกบังโต๊ะจิ้มหมัดอีกทีชักเอียงเหมือนกันครับ เด็กมันไม่กลัวซะแล้วเจาะยางถีบนำอีกทีจิ้มหมัดเตะเจาะยางศักดิ์ศรีในขาไม่ค่อยดีครับประวัติเนี่ยมีขาแล้วครับที่เป็นปัญหาอยู่ เจาะยางอีกแล้วครับเตะให้ระแวง เหลี่ยมเยอะแต่ว่าจุดอ่อนมีอยู่ที่ขาครับ ขยับขยับจะเตะขาอีกแล้ว เอาแล้วครับดูครับ โดนต่อยก็สวนด้วยเจาะยางเตะขวาต่อยขวาเตะขาอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับ ศักดิ์ศรีเดินแล้ว กระดูกดีกว่านะครับวางแข้งซ้ายสวย วางซ้ายอีกทีหนึ่ง เอาละครับ เตะขวาต่อยขวาศักดิ์ศรีเดิน ถอยมามากแล้วเด็กมันได้ใจ แก่กว่าถึง6 ปีครับแชมเปี้ยน จิ้มเอาครับโดนเขี่ยข้างล่างจิ้มหมัดเอาแล้วครับขาชักไม่ดีแล้ว โดนขาไม่ค่อยได้ครับนี่คือจุดเปราะและจุดอ่อนของศักดิ์ศรีครับ โดนทีไรมีอาการขาเขยก วางแข้งซ้าย ขยับขยับเข้าไป ถีบ อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับโดนขวาแม่ลูกนี้จะเตะขึ้นบนอีกทีหนึ่ง ยังไม่โดนครับปลายเท้า ขยับขยับโดนเอาแล้วครับเตะขวาแรกก็ต่อยซ้าย โอ้โหโอ้โหต้องหลบครับแม่วงกตนี่เห็นหมัดครับโยกหลบเลยวางแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายต้องถอยครับวงกต แม่ศักดิ์ศรีเริ่มจะดีขึ้นแล้วครับ แข้งซ้ายนี่น่ากลัวครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ ไล่ตอนเข้าเชือก มวยคู่นี้ไม่มียกต่อไปครับจบที่ยกนี้ครับใครอยู่ใครไปบวกหมัดกันแล้ว อย่ากระพริบตาครับใกล้จะถึงแล้วครับ ศักดิ์ศรีต้อนเข้ามุมเขี่ยข้างล่างเบาๆวางแข้งคืนแข้ง แต่วงกตในดูเหลี่ยมมวยนี่มีอนาคตครับซ้ายขวานี่ออกได้ทั้งสองข้างโอ้โหลูกนี้เต็มก้านคอ 3 4 5 6 7 8 9 10ครับโอ้ยแข้งซ้ายครับเต็มก้านคอครับคนเตะนั้นล้มด้วยแม่เฮียน้อยเข้ากอดเลยครับ แคมลูกพระบาทดีอกดีใจกันยกใหญ่ครับ ดูภาพช้าครับกลางยกครับถีบแล้วก็จิ้มหมัดขวาครับลูกนี้ไม่หนักแต่ว่าเข้าโฟกัสสุดลงไป ขึ้นทันทีครับ แล้วลูกนี้แม่วงกตนี่คิดเร็วทำเร็วครับเขี่ยขาหน้าล้มเลยครับ ดูครับ ขาไม่ดีครับ และดูลูกน็อกครับแข้งซ้ายครับคนเตะล้มด้วยนะครับ ลูกนี้เต็มจริงๆครับเต็มแข้งเลยครับ เตะแล้วชูกำปั้นเลยครับ โอ้โหลูกนี้ทั้งซอกคอและก้านคอพร้อมๆกันคนชนะกอดกันดีใจแต่คนแพ้กำลังตะแคงอยู่ครับ ดูอีกครั้งครับ จิ้มท้อง ลูกนี้ เต็มเต็มครับมั่นใจมากเลยครับว่าเต็มคอจริงๆครับลูกนี้ พยายามที่จะตะกายเชือกขึ้นมาสู้ต่อแต่ว่าไม่ไหวครับ ประสาทการทรงตัว